ในวันนี้เนี่ยนะไม่ว่าจะ
ค่ะ ค่ะ
การแถลงข่าวนะฮะแล้ว
ไม่ ค่ะ
ที่ ได้ส่งข่าวนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชานุญาต นะครับให้จังหวัดสระบุรีเนี่ย นะครับได้เป็นสถานที่สำหรับ จัดการแสดงโขน นะครับ ชุดหนุมานชาญกำแหงนะครับซึ่งถือว่าเป็นโขนพระราชทาน นะครับ แล้วก็ การที่ดีใจก็มีอยู่ 2-3 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งก็ดีใจว่า คนสระบุรีนะครับโดยเฉพาะลูกหลาน แล้วก็ เด็กวัยรุ่นนะฮะจะได้มีโอกาสได้ จากการช่วยรักษา อัตลักษณ์ความเป็นไทยเรื่องผ้าไทยนะครับ ผมเองก็ อยากจะเชิญชวนว่าวันที่ 7 2
กราบเรียนท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยนะครับพี่ ผู้จัดการพี่แขกนะเรียกแต่พี่แขกนะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ถือว่า <coughs> นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้นะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานโขนพระราชทานมาแสดงที่ จังหวัดสระบุรีเรานะครับ ซึ่ง แสดงอย่างที่ท่านปลัดกระทรวงบอกนะครับ ว่าสถานที่ วัดพระพุทธบาทแห่งนี้นะครับ ซึ่ง
รัชสมัยของรัชกาลที่10ก็ ตั้งแต่ทำมาเนี่ย
เปิดโอกาสให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนะครับ มีโอกาสได้เข้ามาร่วมจัดการแสดงโขนพระราชทานครั้งนี้
ศาลเจ้าพ่อเขาตก และเรื่อง อาหาร
ค่ะ
ทางเทศบาลก็ดูแลผู้ที่มาทำงานที่นี่นะคะ มีอาหาร
ที่จอดรถในนี้ไม่สะดวกไปจอดไกลๆมีรถรางรถ อะไรมานะรถสุขของสุขาอะไรเราสบายกันมากนะครับ สระบุรีเก่งอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับ
ดูก่อนหนุมานชาญฤทธิไกร เรานิสัยคุมพหลขนศิลา ตาม